เราเข้ามาแล้วนะทุกคนเราก็อัญเชิญผู้กล้าเลย นี่ นี่ดูผู้กล้าของเราโอ้ยแกตลิง มันให้ฟรีนะทุกคนตรงเนี้ยก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม List of Year คนดีคนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในแมปเอ่อน่าจะการต่อสู้อะไรสักอย่างนะทุกคนเดี๋ยวผมขึ้น ไว้ให้มุมขวาบนนะทุกคนโดยในโดยในแมปนี้เนี่ยทุกคนเขาก็จะให้เราทำการอัญเชิญผู้กล้าจากต่างโลกมาทุกคนนะ กูบอกแล้วอย่าดูอนิเมะเยอะ ไม่ใช่ทุกคนก็คือ มันจะเรียกเพื่อนเรามาแล้วก็ไปสู้รบกับทางฝั่งนู้นนะทุกคน นี่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการอัญเชิญผู้กล้าคือเพื่อนของเรามาเลย นี่เราได้มาสองคน อ่าเต็มละเดี๋ยวเรา <laughs> นี่มีอาวุธด้วยนะทุกคนเนี่ยสี่อันข้างล่าง นี่ โอเคเดี๋ยวผม <laughs> วางของให้เขา เกมนี้นี่ผมมองว่ามันคล้ายๆเออ LINE Rangers นะเว้ยทุกคน คล้ายๆอยู่นะ ดูฮะดูเพื่อนเราสู้รบ ปองแปงปองแปงปองแปงทุกคน <laughs> โอ้โหใครจะชนะวะ ดูฮะทุกคน ดู <laughs> ตัวกระเด็นกันปองแปงปองแปงโอ้โหเพื่อนเราตรงนู้นตายไปหนึ่งตัวฮะ เฮ้ยดูเหมือนเราจะชนะได้นะทุกคนศึกนี้ อืมนั่นแหละแจ๋ว อ่าเกมแรกเราก็ชนะไปนะทุกคนโอเค ก็จริงๆผมก็เล่นมาสักพักแล้วนะจริงๆมันไม่ได้มีมาให้ฟรีอย่างนี้นะทุกคนคือเราต้องเข้ามาในร้านค้าแล้วก็อัปเดตอะไรพวกเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมอัปเดตขนาดกองทัพไปดีกว่าโอเคก็คือเราจะได้เสกเพื่อนได้เยอะๆทุกคนนี่ซื้อเกาะเพชรมาด้วย เอ้ยเกาะทอง <laughs> ขอไปพูดผิด ทุกคนดูฝั่งโน้นเลยตัวจิ๋วแม่งเต็มเลยอะ โอเคเดี๋ยวข้าเสกเพื่อนก่อน เสกกองทัพของข้าผู้กล้าจากต่างโลกอะเดี๋ยวเราทิ้งอาวุธให้เขา อ่าโอเค ตอนนี้อาวุธ ของเพื่อนเราก็ครบมือนะทุกคนไปลุย อ่าฮะ เจอกับสมุนจิ๋วกันทุกคน อืมบวกกันอย่างนัวเนียทุกคน โอ้โห ดูตีกันนะ ตายไปแล้วฮะ เอ้ยเพื่อนเราตายโอเค ชนะไปอย่างง่ายดายทุกคน โอเคฮะเราได้เงินมา หนึ่งพันสามร้อย บาท เกมนี้มีปล่อยระบบออโต้ได้ด้วยนะทุกคนนี่
Oh my god!
กดตรงนี้อ่าไอ้รูปที่มันเป็นรูปหลับอะทุกคนเนี่ยเราก็กดไปเลยเห็นนะ มันจะปล่อยออโต้ให้เราได้ นี่ทุกคนเดี๋ยวผมปล่อยให้ดูตาหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าตานี้จะชนะหรือเปล่านะพอดูข้างนู้นแล้วมี snipe ด้วยอะ snipe นี่โคตรโกงเลยในเนี้ยทุกคน แต่มันใช้ Robux ซื้อนะทุกคน แพงจัด นี่นะมันเสกให้เราอัตโนมัติด้วยนะแบบเหมือนคำนวณไว้ให้เราอะทุกคนว่าไอ้ด่านนี้ต้องใช้อะไร ไปลุย โหมาถึงเปิดโดน snipe ยิงตัวกระเด็นเลย โอ้ดูดู <laughs> อันนี้คือผมไม่ได้ไม่ได้เดินนะทุกคน คือผมปล่อยให้ให้เกมมันเล่นเองไปเลยนะ อือหือ เหลือไหน เฮ้ย เหลือสไนตัวเดียวทุกคน ชนะได้ไหมนะ โอเค เอา โอ้โห แล้วสไนอย่างแรงเลยทุกคนดูดิ ยิงก็กระเด็นน่ะ <coughs> น่าจะแพ้ว่ะทุกคนตานี้ ดูเพื่อนเรา <laughs> ตัวกระเด็น โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะเป็นคนเลือกเองดีกว่า อ่า เราเสกผู้กล้าจากต่างโลกก็คือเพื่อนเรามาก่อน โอเค โอเคฮะ มาแล้วทุกคน โอเคฮะ มาแล้วทุกคน ไป อาวุธ ขาดไปอันนึง อ่ะ เราให้เพื่อนเรามาเก็บ โอเค ไปลุย ตึดตึดตึดนโอ้ข้างนู้นมี Gatling ด้วยทุกคน Gatling ก็ใช้ Robux ซื้อนะ โอเคฮะ ดูใครจะชนะ โอ้โหเดี๋ยวผมถอยออกมาก่อนฮะ ศึกนี้น่าจะ โอ้โห แล้ว Gatling กี่ตัววะนะ เรามีแต่ปืนพก <laughs> เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่ว่ะ ได้อยู่ว่ะ เออ อืม มันแหละ สวย โอเค เราก็ชนะแล้วทุกคน ได้เงินมา เก้าร้อยหกสิบหก กับเพชร สองร้อยห้าสิบหก นะทุกคน <coughs> เราก็มาดูว่าเรา อันนี้คือได้รับรางวัล อ่ะ เราลองซื้อไป คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน โอ้โห จะชนะไหมเนี่ย ตาเนี้ย ดูดิ มีแต่สไน เดี๋ยวขออนุญาตเสกตรงข้างหน้าเลย เอ้ย เมื่อกี้เห็น เห็นพี่กิตด้วยทุกคน เอ่อ พี่กิตจากช่องกิตติเก้าโชว์นะทุกคน ใครสนใจก็ไปติดตามแกได้ แกทำคลิปสนุกอยู่ทุกคน นี่นี่พี่กิตติ <laughs> นี่ เดี๋ยวเรา แกจะได้อาวุธอะไรไปเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเสกไปให้หมดเลยทุกคน <coughs> จะชนะไหม ไป ลุย นะครับพี่กิติเรา เฮ้ย พี่กิติเราเป็นหน่วยสนับสนุนทุกคน ใช้ปืน <laughs> โดนไต่ โดนไต่กระเด็น โอ้โห แล้วข้างนู้นสไนสามตัวทุกคน โอ้ พี่กิติเราแตกไปแล้ว <laughs> ตัวแตก <laughs> โอ้ มันชนะยากจริงๆทุกคน สไนเนี่ย แล้วมันดูนะทุกคน ดูสไน เดี๋ยวผมเอาให้ดู สไนมันขาย สามร้อยสามสิบสาม Robux อะ คือโคตร โคตรแพงอะ เฮ้ย อันนี้เราน่าจะชนะได้อยู่มั้งเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราเสกเพื่อนก่อน โอเค อัญเชิญผู้กล้าจากต่างโลก พาม อ่า พี่กิติตัวใหญ่แล้วเว้ยทุกคน เดี๋ยวเราเอากอดทองให้พี่กิติเราดีกว่า เอาเหอะ อยู่นิ่งๆหน่อยพี่ เอ้ย เอาปืน โอเค เอาปืนได้แกละ นี่ฮะ ไป ลุย เก็บอาวุธให้หมดเลยทุกคน โอเค ไป ลุย โอเคฮะ ดูกันทุกคน ปองแปงปองแปง หืมยิงเข้าทีละสี่ทีละห้าทีละแปด โอ้ ขออภัยเสียง Shopee ทุกคน ผมแม่งตกใจเสียง Shopee ชิบหายเลย โคตรดัง ไปฮะ ปองแปงปองแปง หน่วยสนับสนุนเราครับ โอ้โห เราจะแพ้ปะวะเนี่ยทุกคน เหมือนเราจะแพ้เลยว่ะ อือ เหมือนเราจะแพ้ว่ะทุกคน เอ้ย ไม่แน่เว้ยทุกคน เอ้ยว่ะ ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย โอ้ พี่กิติเราเต้นนะ <laughs> โอเค อุ้ย ได้เงินมาห้าพัน โคตรเยอะทุกคน อันนี้พอเราเล่นชนะครบหกตาแล้วใช่ไหมทุกคน มันก็จะมีอีเวนต์ให้เราไปต่อสู้กับไดโนเสาร์ที่มุมขวานะทุกคน เห็นไหม เออ เดี๋ยวเราก็เข้าไปกันเลย โอเค เราเข้ามาแล้วนะทุกคน เราก็อัญเชิญผู้กล้าเลย นี่ นี่ดูผู้กล้าของเรา โอ้โห แกตลิง มันให้ฟรีนะทุกคน ตรงเนี้ย แบบอาวุธครบมืออะทุกคน แกตลิง สไนเกาะ ไปฮะ อืม ตอนนี้กองทัพเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ดู ยังเยอะ ไปฮะทุกคน สาม สอง หนึ่ง ลุย ไปฮะ โอ้โห ดู โอ้โห ทุกคนดูฮะ หน่วยแกตลิงเรา เออ เดี๋ยวโอ้ ติดมุมไปหนึ่งคนนะ นี่ฮะ หน่วยสไน หน่วยสไนเราก็ <laughs> นี่ ดูหน่วยสไนเราสามคน นี่ฮะ โอ้ย เยอะอยู่นะ ปืนพก ปืนแกตลิง ปืนแกตลิงเรามีกี่คนเนี่ย มี มีสี่คน เฮ้ย ไดโนเสาร์ใกล้ตายแล้วว่ะ จะตายแล้วทุกคน สู้กันแบบโคตรดูเดือดอะ โอ้โห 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 ดูทุกคน เฮ้ย นี่ทำอะไรอ่ะทุกคน มันเสกลูกน้อง มันเสกลูกน้องทุกคน โอ้โห งานหยาบเลยทีนี้ เสกมาไหมเนี่ย โอ้โห เอาแล้วฮะ ตอนนี้ มังกรก็ได้ติดมุมไปหนึ่งตัวฮะทุกคน กำลังลุ้มอยู่ฮะ จะตายแล้ว เรียบร้อยฮะ ตายไปหนึ่งตัวนะฮะ ลูกสมุนของไดโนเสาร์ Gatling ผมโคตรอยากได้เลยทุกคน แต่มันใช้ Robux ซื้อ ผมไม่มี Robux เฮ้ย ตายว่ะทุกคน เรียบร้อย เราก็ได้ชนะไป แล้วก็อีเวนต์นี้มันจะ แล้วก็เนี่ย มันมีให้เราสุ่มเงินสุ่มเพชรด้วยนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เราได้มา ห้าพันสี่ โอ้ถือว่าดวงโคตรดีทุกคน แต่ ห้าพันสี่ เราไปทำอะไรได้บ้างอะ โอ้โห ซื้อนี้แพงขึ้นเหรอ ปืนไฟ ซื้ออะไรดีวะทุกคน ผมว่านี่ผมอยากซื้อดาบ นี่เราซื้อดาบมาเลย โอเคฮะคุณผู้ชม ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ใครสนใจก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ